กิ๊บกิ้วมีปัญหาค่ะพี่
ทายมาเลยค่ะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ก็เรื่องอาหารเช้านะสิคะพี่อีฟ อาหารเช้าแบบเร่งด่วนสุขภาพดีเนี่ย มันหายากยากเลยกิ๊บกิ้วก็เป็นนางแบบทั้งรับงานอีเวนต์เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย กิ๊บกิ้วไม่มีเวลาหรอกค่ะพี่อีฟ กิ๊บกิ้วเป็นพวก health concern นะคะพี่
เอางี้ค่ะ วันนี้พี่จะสอนกิฟกิ้วทำเมนูอาหารเช้าเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายๆภายใน ห้า นาที ดีไหมคะ
อุ้ยดีมากเลยค่ะพี่อีฟ งั้นเราไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกเราก็ไปซื้อขนมปังโฮลวีต ไข่ไก่ เชดดาร์ชีส แล้วก็พวกถั่วหรือธัญพืชต่างๆ ที่มีขายอยู่ตามสลัดบาร์ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมาเตรียมไว้นะคะ พอตื่นเช้ามาเราก็นำขนมปังโฮลวีตมาหั่นเป็นชิ้นใส่ไว้ในถ้วย ตามด้วยชีส แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป โรยด้วยถั่วธัญพืช นำเข้าไมโครเวฟเพียงประมาณ สาม นาที หรือว่าจนไข่สุก ก็นำออกมาโรยพริกไทยเล็กน้อย แล้วก็ปรุงซอสด้วยซอสปรุงรส ทานกับนมสักแก้ว หรือว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แค่นี้ก็เรียบร้อยอร่อยสุขภาพดีแน่นอนค่ะ
โอ้โห รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะพี่อีฟ นี่นะคะ แต่ถ้าทำทุกวันมันก็น่าเบื่อนะสิคะพี่อีฟ เอางี้ไหมคะ กิ๊บกิ้วให้คุณผู้ชมนะคะ ส่งเมนูอาหารเช้าแบบสุขภาพดีนะคะ มาที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วของเราดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดเมนูไหนถูกใจกิ๊บกิ้วนะคะ เอากิ๊บกิ้วไปเลย
โอ้พี่ว่าอย่าเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นพี่ให้รางวัลคุณผู้ชมจะดีกว่า อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และสามารถร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดของเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วนะคะ วันนี้อีฟกับกิฟกิ้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ